สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะก็มาพบกันกับคุณแนทอีกแล้วค่ะในรายวิชาสังคมศึกษานะคะสำหรับวันนี้นะคะเด็กๆเราก็จะอยู่กันในหน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่งนะคะในหัวข้อภูมิศาสตร์กันอยู่นะคะเด็กๆซึ่งเนื้อเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะยังอยู่ในหน่วยสิ่งต่างๆรอบตัวนั่นเองค่ะแต่สำหรับหัวข้อนะคะที่เราจะมาเรียนวันนี้นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมนะคะที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นั่นเองนะคะเด็กๆพร้อมกันหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วนะคะเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้าเจ็ดสิบสี่ได้เลยค่ะ สำหรับหน้าเจ็ดสิบสี่นะคะที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้เนาะก็จะเป็นในหัวข้อ สิ่งแวดล้อมนะคะที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นั่นเองซึ่งในครั้งที่แล้วนะคะเด็กๆเราก็ได้เรียนกันไปนะคะในหัวข้อสิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติแล้วก็สิ่งแวดล้อมรอบตัวที่เกิดขึ้นโดยที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ค่ะสิ่งแวดล้อมนะคะที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นะคะเขาบอกว่ามนุษย์นะคะเด็กๆต้องการอยู่ร่วมกับธรรมชาตินะคะจึงต้องมีการปรับตัวเนี่ยให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่เป็นธรรมชาตินั่นเองนะคะเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างสมดุลนั่นเอง เด็กๆคะดูที่ภาพหน้าเจ็ดสิบสี่ได้เลยนะคะ ก็จะมีภาพภูเขานะคะที่ราบที่ลุ่มแล้วก็ชายฝั่งทะเลนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าสภาพภูมิอากาศนะคะหรือว่าสภาพแวดล้อมเนี่ย มีความสัมพันธ์นะคะต่อสิ่งแวดล้อมอย่างไรนะคะ เราจะมาดูที่ภาพแรกกันก่อนนั่นก็คือภูเขานะคะ อ่ะเขาบอกว่าภูเขานะคะที่มีภูมิประเทศแล้วก็ความสัมพันธ์ของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ มีป่าไม้นะลูกนะแล้วก็มีแหล่งต้นน้ำนะคะ ส่งผลให้ มนุษย์นะคะมีอาชีพหาของป่าขายหรือว่าหาของป่ามากินนั่นเองนะคะนี่ก็คือความสัมพันธ์นะคะระหว่างภูมิประเทศที่เป็นภูเขาแล้วก็มนุษย์นั่นเองนะคะต่อมาค่ะที่ราบนะคะที่ราบลักษณะภูมิประเทศของเขาเนี่ยก็จะเป็นที่ต่ำนะคะมีตะกอนดินสะสม ส่วนมากนะคะมนุษย์เนี่ยก็จะ นำที่ราบนะคะมาทำเป็น ทำสวนนะคะหรือว่าทำอาชีพเป็นพืชไร่นั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะที่ลุ่มนะคะที่ลุ่มนะคะก็จะมีลักษณะภูมิประเทศเนี่ยที่เป็นพื้นที่นะคะเป็นหนองหรือว่าเป็นบึงนะคะรวมไปถึงที่ที่มีน้ำขังอยู่เองนะคะเขาก็จะเรียกว่าที่ลุ่มเหมือนกันนะคะส่วนมากนะคะที่ลุ่มนะคะมนุษย์เนี่ยก็จะนิยมนะคะประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาแล้วก็เลี้ยงปูนั่นเองต่อมาค่ะ อ่าแถวชายฝั่งทะเลนะคะ ภูมิประเทศของเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ชายฝั่งทะเลเลยนะคะ บางที่อาจจะมีป่าชายเลนอ่าอยู่ด้วยนะคะเด็กๆ แล้วก็มนุษย์นะคะ ใช้นะคะอ่าพื้นที่นะคะภูมิประเทศเนี่ยในชายฝั่งทะเลเนี่ยประกอบอาชีพประมงนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะเด็กๆในหน้า เจ็ดสิบห้า นะคะ สำหรับหน้า เจ็ดสิบห้า นะคะเด็กๆเขาก็บอกว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยนะคะทางธรรมชาติที่มนุษย์เนี่ยได้ใช้ประโยชน์ก็จะได้แก่ภูมิประเทศนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูภูมิประเทศกันก่อนนะคะ เขาบอกว่าลักษณะภูมิประเทศนะคะก็จะหมายถึง ความสูงนะคะ ความต่ำของแผ่นดิน เช่นภูเขาที่ดอนที่ราบที่ลุ่มแล้วก็ชายฝั่งทะเลนั่นเองนะคะ อ่าเดี๋ยววันนี้นะคะคุณแนทก็มีตัวอย่างมาให้เด็กๆดูเนาะ นี่นะคะก็เป็นตัวอย่างชายฝั่งทะเลค่ะ ซึ่งเป็นแหล่งประกอบอาชีพประมงนะคะ แล้วก็ให้บริการด้านท่องเที่ยวของประชาชนนะคะ แล้วก็มีนักท่องเที่ยวเนี่ยไปเที่ยวด้วยนะคะ จากนั้นค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ภูเขานะคะภูเขาเขาบอกว่าภูเขานะคะเป็นลักษณะของพื้นโลกที่มีความสูงแล้วก็มีความลาดชันนะคะ พื้นที่ส่วนใหญ่ของภูเขาเนี่ยก็จะเป็นแหล่งป่าไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งเขตต้นน้ำลำธารเลยนะคะ ส่วนมากในพื้นที่ภูเขานะคะเด็กๆก็จะเป็นแหล่งหินนะคะ แล้วก็มีแร่ประกอบอยู่ด้วยนั่นเองนะคะ เด็กๆเปิดหนังสือไปที่หน้า เจ็ดสิบหก ต่อได้เลยค่ะ สำหรับหน้า เจ็ดสิบหก นะคะ เด็กๆก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ หรือว่าชุมชนนะคะที่มนุษย์เนี่ยใช้ตั้งถิ่นฐานนะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในพื้นที่แรกก่อนนะคะ นั่นก็คือพื้นที่ อ่ะในเขตภูเขานั่นเองนะคะ เด็กๆเขาบอกว่าในชุมชนนะคะที่ตั้งถิ่นฐานอยู่บนภูเขาเนี่ยก็จะมีวิถีชีวิตนะคะผูกพันกับธรรมชาตินะคะ ซึ่งประชาชนนะคะเด็กๆที่เขาอาอาศัยอยู่ในแหล่งที่เป็นภูเขานะลูกนะที่มีถิ่นฐานอยู่บนภูเขาเนี่ยเขาก็จะชอบประกอบอาชีพนะคะ หาของป่าและก็ปลูกพืชเมืองหนาวนั่นเองนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเลยค่ะเด็กๆในภาคเหนือนะคะ ซึ่งเป็นภาคที่มีภูเขานะคะมากที่สุดเลย นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่าเขาเนี่ยจะมีการเพาะปลูกพืชนะคะ แบบพิเศษนะคะ อยู่แบบหนึ่งนั่นก็คือการปลูกพืชแบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ เพราะว่าบริเวณของเขานะคะที่อยู่บนภูเขาเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ที่ลาดชันนะลูกเนาะ ดังนั้นนะคะ เวลาเขาประกอบอาชีพเพาะปลูกนะคะ เขาก็ต้อง อ่ามีการเพาะปลูกแบบขั้นบันไดนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เขาบอกว่าบริเวณที่สูงนะคะ ก็จะมีอากาศที่เย็นนะคะ จึงทำให้ผู้คนเนี่ยอาศัยอยู่ในเขตที่สูง จะต้องสวมเสื้อผ้าที่หนาค่ะเด็กๆ เหมือนที่คุณแอดบอกใช่ไหมคะว่า ส่วนมากนะคะ พื้นที่ในประเทศไทยของเราเนี่ยที่มีภูเขามากที่สุดก็คงจะเป็นภาคเหนือนะคะ นักเรียนเคยสังเกตไหมคะว่า ประชากรนะคะ หรือว่าประชาชนในภาคเหนือเนี่ยเขาจะต้องสวมใส่เสื้อผ้าที่หนานะลูกนะ ในการทำมาหากินนะคะ เวลาที่เขาขึ้นไปเพาะปลูกบนภูเขาเนี่ย ยิ่งขึ้นไปสูงเท่าไหร่นะคะ อากาศก็จะหนาวมากขึ้นเท่านั้นนะคะ ดังนั้นประชาชนนะคะ เขาจึงนิยมนะคะ สวมใส่เสื้อผ้าที่หนาเนาะ แล้วก็การทำมาหากินของเขาส่วนใหญ่นะคะ ก็จะ ทำนะคะ ประกอบอาชีพการเกษตรนั่นเอง โดยเฉพาะพืชนะคะ ที่ทนหนาวนะคะ ในการสร้างบ้านของเขานะคะ เด็กๆก็จะมีช่องหน้าต่างที่น้อยนะคะ เพื่อป้องกันความหนาวนั่นเองนะลูกนะ เหมือนภาพตัวอย่างนี้เลยนะคะ การแต่งกายนะคะ แล้วก็การทำเกษตรของเขาแบบขั้นบันได ส่วนมากนะนักเรียนชาวเขานะคะ เขาก็จะนิยมทำกันนะลูกนะในเขตภาคเหนือนะคะ ซึ่งการทำอ่าเกษตรกรรมแบบนี้นะคะ ก็จะเหมาะกับสภาพภูมิประเทศของเขา แล้วก็สภาพภูมิอากาศของเขานั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เรามาดูในหัวข้อที่สองนะคะ นั่นก็คือที่ดอนนั่นเอง เด็กๆงงไหมเอ่ยว่าที่ดอนหมายความว่าอย่างไร สำหรับที่ดอนนะคะ เขาหมายถึงเป็นพื้นที่นะคะ ระหว่างภูเขาที่ราบนะคะ จะเป็นที่ดอนนั่นเอง ซึ่งบางที่นะคะ นักเรียนก็จะเรียกว่าที่ลาดเชิงเขาค่ะ เช่นอ่ะอาจจะมีโคกนะคะ มีเนิน มีเนินดินเนินเขานะคะ ซึ่งดินในที่เนี้ยเขาก็จะมักเป็นดินตะกอนเนื้อหยาบนั่นเองนะคะ ในบริเวณนี้นะคะ ถ้าทำเกษตรกรรมหรือว่าทำการเพาะปลูกเนี่ย พืชพันธุ์ของเขานะคะ ก็จะเป็นต้นไม้ยืนต้นนะคะ แล้วก็มักปลูกเป็นพืชไร่นั่นเองนะคะ เพราะว่าในสภาพดินของเขานะคะ จะเป็นดินตะกอนเนื้อหยาบจึงเหมาะกับอ่ะพืชพันธุ์แบบนี้นะลูกนะ ต่อมาค่ะ หน้าต่อมานะคะ เด็กๆ หน้าที่ เจ็ดสิบเจ็ด นะคะ เราจะขึ้นในหัวข้อที่สามนั่นก็คือที่ราบนะคะ อ่ะเด็กๆดูค่ะ สำหรับที่ราบนะคะ ก็จะมีลักษณะเป็นพื้นที่ต่ำนะคะ มีแม่น้ำลำคลองไหลผ่าน แล้วก็เป็นที่สะสมของตะกอนดินที่มีความอุดมสมบูรณ์นั่นเองค่ะเด็กๆ อ่าเราสามารถทำคันนานะคะ ขันน้ำได้ด้วยนะคะ ซึ่งคนในพื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะประกอบอาชีพทำนาแล้วก็ทำสวนนั่นเองนะคะ ซึ่งพื้นที่ราบนะคะ ก็จะพบในภูมิภาคอีสานนะคะ ในประเทศไทยนั่นเองนะลูกเนาะ แล้วก็พบในภาคกลางนะคะ ที่จะนิยมนะคะ ประกอบอาชีพทำนาและทำสวนนั่นเอง อ่ะคุณแนทลืมบอกเด็กๆไปนะคะ คุณแนทเสริมในเกร็ดความรู้นะคะ ในเรื่องการปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะคะ เด็กๆ เขาบอกว่าการปลูกพืชแบบขั้นบันไดเนี่ยนั่นก็คือการปรับพื้นที่ไหล่เขานะคะ ให้เป็นชั้นๆนะคะลูก แล้วก็เพื่อลดหลั่นนะคะ การเป็นขั้นบันไดนั่นเองนะคะ ในการปลูกเป็นขั้นบันไดเนี่ยเขาจะช่วยเพิ่มเนื้อที่ในการเพาะปลูกนะคะ แล้วก็เป็นการรักษาหน้าดินไม่ให้ถูกชะล้างเมื่อเวลาฝนตกหนักนั่นเองนะคะ นี่ก็คือประโยชน์ของการปลูกพืชแบบขั้นบันไดนะคะ ต่อมาค่ะเราจะมาขึ้นในหัวข้อที่สี่นะคะ นั่นก็คือที่ลุ่มนั่นเองค่ะเด็กๆสำหรับที่ลุ่มนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ใกล้แม่น้ำนะคะ หรือว่าใกล้ปากแม่น้ำหรือว่าชายใกล้ชายฝั่งนั่นเองนะลูกนะ ซึ่งมักจะมีหนองน้ำนะคะ เป็นบึง เป็นที่ที่มีน้ำขังนะคะ จะเหมาะสำหรับการประกอบอาชีพเลี้ยงกุ้งนะคะ เลี้ยงปู เลี้ยงปลานะคะ แล้วก็จะมีการสร้างบ้านแบบพื้นที่ยกสูงด้วยนะคะ เพื่อป้องกันน้ำท่วมนั่นเอง ซึ่งลักษณะภูมิประเทศนะคะ ที่เป็นที่ลุ่มเนี่ย ก็จะพบในแถบภาคตะวันออกนะคะ เด็กๆกับภาคกลางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเด็กๆเปิดหนังสือไปหน้าต่อไปได้เลยค่ะ หน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ สำหรับหน้า เจ็ดสิบแปด นะคะ เราก็จะมาขึ้นในหัวข้อที่ห้านะลูกนะ นั่นก็คือชายฝั่งทะเลนั่นเองนะคะ เขาบอกว่าบริเวณชายฝั่งทะเลนะคะ จะเป็นที่ต่ำเนาะ แล้วก็มีตะป่าตะกอนโคลนนะคะ แล้วก็ทรายมาทับถมกันเนาะ จึงเกิดให้เป็นป่าชายเลนนะคะ แล้วก็มีหาดทราย ส่วนมากผู้คนนะคะ ในละแวกนั้นก็จะประกอบอาชีพการประมงนะคะ แล้วก็ให้บริการด้านท่องเที่ยวเป็นส่วนใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็อาหารส่วนใหญ่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นสัตว์น้ำนะคะ หรือว่าสัตว์ทะเลชนิดต่างๆ ซึ่งภูมิประเทศชายฝั่งทะเลนะคะ ก็จะพบได้ที่ภาคตะวันออกนะลูกนะ แล้วก็ภาคใต้นั่นเองนะคะ ซึ่งภาคตะวันออกแล้วก็ภาคใต้เนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็นมีลักษณะภูมิประเทศที่เป็นชายฝั่งทะเลซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ และนักเรียนสังเกตไหมคะว่าจังหวัดใดนะคะ ที่อยู่ในภาคตะวันออกนะคะ แล้วก็ภาคใต้เนี่ยจะเป็นจังหวัดที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวกันทั้งนั้นเลยนะคะ ต่อมาค่ะ เราจะขึ้นในหัวข้อ สามจุดสอง นะคะ ลักษณะภูมิอากาศค่ะ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนในหัวข้อ สามจุดหนึ่ง กันไปในลักษณะภูมิประเทศ เดี๋ยวเราจะมาขึ้นลักษณะภูมิอากาศกันนะคะ อ่า ซึ่งลักษณะภูมิอากาศที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะลูกนะ ก็จะมีลักษณะภูมิอากาศที่เป็นฤดูหนาวนะคะ ฤดูฝนแล้วก็ฤดูร้อนนั่นเองนะคะ ซึ่งฤดูกาลเนี่ยก็จะมีผลต่อการเพาะปลูกหรือว่าการดำรงชีวิตนะคะของมนุษย์นั่นเอง เดี๋ยวเราจะมาดู ภูมิอากาศแบบฤดูหนาวกันก่อนนะคะ สำหรับภูมิอากาศนะคะ เด็กๆงงไหมเอ่ยว่าภูมิอากาศเนี่ยหมายถึงอะไร เขาบอกว่าภูมิอากาศนะคะก็จะหมายถึงลักษณะลมฟ้าอากาศนะคะที่มี ประกอบนะคะอยู่ในพื้นที่ท้องถิ่นใดท้องถิ่นหนึ่งนะคะซึ่งเราเนี่ยไม่สามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าแต่ว่ารู้สึกแล้วก็สัมผัสได้นะคะเช่นอุณหภูมิความชื้นหรือว่าลมนั่นเองเนาะ คุณแม่เคยบอกเด็กๆไปหรือยังคะว่าในรอบหนึ่งปีเนี่ยประเทศไทยของเรานะคะจะมีทั้งหมดสามฤดูนั่นเองนะคะนั่นก็คือ ฤดูหนาวนะคะฤดูฝนแล้วก็ฤดูร้อนนั่นเองนะคะแต่ว่าจะมีภาคหนึ่งนะลูกนะที่แปลกไปจากภาคอื่นๆนะคะนั่นก็คือภาคใต้นั่นเองนะคะเพราะว่าภาคใต้ของเราเนี่ยจะมีทั้งหมดแค่สองฤดูนะคะนั่นก็คือฤดูร้อนกับฤดูฝนนั่นเองนะคะภาคใต้เนี่ยจะไม่มีฤดูหนาวนะลูกนะ ต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันในฤดูหนาวก่อนนะคะว่าฤดูหนาวของเราเนี่ยมีลักษณะภูมิอากาศเป็นอย่างไรนะคะ สำหรับฤดูหนาวนะคะเด็กๆก็จะมีลักษณะภูมิอากาศที่แห้งนะคะอุณหภูมิก็จะต่ำนะคะลูกท้องฟ้าก็จะโปร่งมีเมฆมีหมอกมากในตอนเช้านะคะซึ่งผู้คนเนี่ยจะนิยมแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่หนาวเพื่อให้ร่างกายอบอุ่นนั่นเองนะคะซึ่งคุณแนทบอกไปแล้วนะคะว่าภูมิประเทศนะคะที่มีอากาศหนาวแล้วก็มีภูเขามากก็จะได้แก่ภูมิประเทศในภาคเหนือและก็ภาคอีสานนั่นเองนะคะ อ่ะคุณแนทเสริมฤดูอ่าเสริมความรู้ให้เด็กๆฟังนะคะว่า ฤดูหนาวนะคะเด็กๆจะเริ่มต้นตั้งแต่กลางเดือนตุลานะคะจนถึงกลางเดือนกุมภาเลยนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะฤดูร้อนค่ะเด็กๆสำหรับฤดูร้อนนะคะก็จะเป็นเวลาเช้านะคะท้องฟ้าเนี่ยก็จะ โปร่งใสนะคะปลอดโปร่งเนาะส่วนเวลาบ่ายนะคะก็มักจะมีลมพายุแล้วก็ฝนฟ้าคะนองเป็นครั้งคราวนั่นเองนะคะอากาศในฤดูร้อนนะคะเด็กๆก็จะอบอ้าวเนาะอ่าส่วนมากนะคะในฤดูร้อนเนี่ยผู้คนก็จะแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เนื้อบางนะคะห้ามแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่มีเนื้อหนาเด็ดขาดนะลูกนะเพราะว่ามันจะไม่เหมาะสมกับลักษณะภูมิอากาศของเรานะคะ สำหรับฤดูร้อนนะคะเด็กๆคุณแนทขอเสริมความรู้ให้เด็กอีกนิดนึงนะคะว่าฤดูร้อนเนี่ยจะเริ่มต้นตั้งแต่กลางเดือนกุมภาเลยนะคะจนไปถึงกลางเดือนพฤษภาคมนั่นเองนะคะซึ่งฤดูแต่ละฤดูเนี่ยนักเรียนนะคะก็จะมีอะไรลูก มีช่วงเดือนนะคะแตกต่างกันไปเนาะต่อมาค่ะฤดูฝนนะคะซึ่งฤดูฝนเนี่ยนะคะท้องฟ้าก็จะมีเมฆมากนะคะมีฝนตกบ่อยในรอบวันเลยนะคะส่วนอากาศในฤดูฝนนะคะก็จะมีความชื้นมีป่าไม้ที่เขียวขจีนะลูกนะแล้วก็มีพื้นดินที่ชุ่มน้ำนะคะบางครั้ง ถ้าฝนนะคะเกิดการตกหนักก็จะทำให้เกิดน้ำท่วมนั่นเองนะคะ อ่ะคุณแนทขอเสริมความรู้นะคะในฤดูฝนนะลูกนะซึ่งฤดูฝนนะคะก็จะเริ่มตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมเลยนะคะจนไปถึงกลางเดือนตุลาคมนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ อ่าหลังจากที่เรานะคะเรียนในเรื่องภูมิประเทศนะคะ ภูมิอากาศไปแล้ว ต่อมานะนักเรียน เราก็จะมาดูนะคะ อ่าลักษณะนะคะ ลักษณะของ ดินน้ำแล้วก็พืชพันธุ์รวมไปถึงแร่ธรรมชาติกันนะคะ อ่าเดี๋ยวเราจะมาดูในหัวข้อ สามจุดสาม กันก่อนนะคะเด็กๆ อ่าสำหรับหัวข้อ สามจุดสาม นะคะ ก็เป็นสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์เช่นเดียวกันนะลูกนะ เช่นดินนะคะ ดินเนี่ยก็มีประโยชน์นะคะในด้านการเกษตรนะลูกนะ และอีกอย่างหนึ่งก็ยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยนะคะของสิ่งมีชีวิตอีกด้วยนะคะ ถ้ามนุษย์ของเรานะคะไม่มีพื้นดินก็จะไม่มีที่เพาะปลูกนะลูกนะในการทำการเกษตรในการประกอบอาชีพนะคะ หรือรวมไปทั้งการตั้งถิ่นฐานนั่นเองนะลูกนะ อ่ะต่อมาค่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าลักษณะของดินเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างเนาะ สำหรับลักษณะของดินนะคะ ดินก็จะเป็นส่วนผสมนะคะของตะกอนทรายนะคะ หรือว่าทรายแป้งนั่นเองนะคะ ซึ่งดินเนี่ยก็จะมีหลากหลายชนิดเลยค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นดินร่วนดินเหนียวนะคะ ดินทรายเป็นต้นนะคะ ซึ่งในดินนะคะก็จะประกอบไปด้วยซากพืชซากสัตว์นะคะ น้ำและก็อากาศนั่นเอง ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะคะเด็กๆก็จะมีประโยชน์ในด้านการเกษตรนั่นเองนะคะ รวมไปถึงยังเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของมีของสิ่งมีชีวิตต่างๆอีกด้วยนะคะ เช่นคุณอายุตัวอย่างให้เด็กๆไปแล้วนะคะว่า พื้นดินของเรานะคะก็ใช้ตั้งเป็นบ้านเรือนนะคะ หรือว่าเป็นที่อยู่อาศัยนะคะของสัตว์ขนาดเล็กนั่นเอง รวมไปถึงค่ะยังเป็นแร่ธาตุนะคะ เพื่อใช้ในการเจริญเติบโตของพืชพันธุ์ต่างๆนั่นเอง ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเราจะเปิดมาที่หน้า สามจุดสี่ ค่ะ อ่าในหน้าที่ แปดสิบ นะคะ หัวข้อ สามจุดสี่ นะลูก ก็จะเป็นในลักษณะของน้ำนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันเนาะว่าน้ำเนี่ยมีประโยชน์นะคะ ต่อเราอย่างไรเนาะ น้ำนะคะเขาบอกว่าเป็นทรัพยากรที่จำเป็นต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์พืชแล้วก็สัตว์นะคะ ซึ่งมนุษย์เนี่ยจะใช้ประโยชน์จากน้ำนะคะ นักเรียนในการอุปโภคแล้วก็บริโภค รวมไปถึงการใช้เพาะปลูกแล้วก็เลี้ยงสัตว์ แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ยังใช้เป็นเส้นทางคมนาคมได้นะคะ เมื่อสมัยก่อนนะคะ เด็กๆตอนที่อ่าโลกของเรานะคะ ยังไม่พัฒนามาจนถึงปัจจุบันนี้นะลูกนะ ส่วนมากนะคะ ทางคมนาคมของเรานะคะ ก็จะเป็นทางคมนาคมทางน้ำนั่นเองนะคะ เพราะว่าคนในสมัยก่อนเนี่ยยังไม่รู้จักการตัดถนนนะลูกนะ และก็ยังไม่รู้จักการสร้างรถยนต์นะคะ เพื่อใช้ในการคมนาคมแล้วว่าการเดินทางให้สะดวกนั่นเองเนาะ ต่อมาค่ะ ข้อ สามจุดห้า นะคะอ่ะก็จะเป็นพืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆนะลูกนะ สำหรับพืชพันธุ์ธรรมชาติต่างๆนะคะ ก็จะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้เป็นอาหารนะคะ ยารักษาโรคเนาะ แล้วก็จะมักอยู่ร่วมกันนะคะ ในรูปแบบของป่าไม้นั่นเอง นะคะ ซึ่งป่าไม้เนี่ยก็มีความสำคัญมากนะคะ เด็กๆ เพราะว่าเป็นแหล่งกำเนิดของต้นน้ำลำธารนะลูกนะ อีกอย่างก็ยังเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่านะคะ ส่วนมากนะคะ มนุษย์บางคนเนี่ยนักเรียนก็ นำไม้นะคะมาสร้างเป็นบ้านเรือนแล้วก็เครื่องใช้ต่างๆนั่นเอง นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็สำคัญเป็นอย่างยิ่งนะคะ นักเรียน ถ้าคนเรานะคะตัดไม้ทำลายป่ามากเกินไปนะคะ สภาพแวดล้อมของเรานะคะก็จะ ไม่เหลือนะลูกนะ อีกทั้งยังส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์นั่นเองนะคะ เขาบอกว่าประโยชน์ของป่าไม้นะคะ ยังช่วยลดอุณหภูมิทำให้ฝนตกแล้วก็สร้างความร่มเย็นให้กับพื้นโลกของเรานั่นเอง เด็กๆทราบไหมคะว่าอาเซียนนะคะเป็นภูมิภาคที่มีพืชพันธุ์ธรรมชาติที่หลากหลายมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกเลยนะลูกนะ อาเซียนก็คือทั้งสิบประเทศนะคะ ในประชาคมอาเซียนของเรานั่นเองเนาะ แต่ว่าปัจจุบันนะคะเด็กๆพืชพันธุ์ธรรมชาติของอาเซียนเนี่ยก็กำลังถูกทำลายเหมือนกันนะ โดยเฉพาะในประเทศอินโดนีเซียนะคะ ซึ่งเป็นประเทศที่มีการตัดไม้ทำลายป่ามากที่สุดเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนนะคะ ก็ควรช่วยการรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ แล้วก็รักษาสภาพแวดล้อมนะคะ ในด้านพืชพันธุ์ธรรมชาติช่วยกันเนาะ ต่อมาค่ะ ในหน้าต่อไปนะคะ หน้า แปดสิบเอ็ด นะคะ นั่นก็คือแร่นั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแร่เนี่ยมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันของเราอย่างไรเนาะ เขาบอกว่าแร่นะคะเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ประกอบอยู่ในหินนะคะ แล้วก็เปลือกโลกนั่นเองนะลูกนะ เขาบอกว่ามนุษย์นะคะจะใช้ประโยชน์จากแร่เนี่ยในด้านอุตสาหกรรมและพลังงานนะคะ ซึ่งจะมีการนำมาแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆ ที่มีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของเรานะลูกนะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้านเรือนนะคะ หรือว่าจะเป็นชิ้นส่วนของยานพาหนะ คุณนายกตัวอย่างนะคะ ชิ้นส่วนของยานพาหนะเนี่ยก็เช่น รถจักรยานยนต์นะคะ หรือว่ารถยนต์เนาะ หรือว่าเรือยนต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นหลอดไฟพัดลมนะคะ ซึ่งต้องใช้แร่เหล่านี้นะคะ นักเรียนมาประกอบนะคะ แล้วก็มาผลิตเป็นชิ้นส่วนต่างๆ นั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าลักษณะภูมิประเทศนะคะอ่ะที่มีดินนะคะ น้ำพืชพันธุ์ธรรมชาติแล้วก็แร่เนี่ย มีผลต่อการดำเนินชีวิตของมนุษย์ในด้านต่างๆเลยนะลูกนะ ทั้งในด้านที่อยู่อาศัยนะคะ เครื่องแต่งกาย อาหารหรือว่าการประกอบอาชีพนะคะ ทั้งอ่ะภูมิอากาศภูมิประเทศแล้วก็รวมไปถึงทั้งสามสิ่งนี้นะคะ ล้วนมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะลูกนะ ถ้าไม่มีสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะ มนุษย์เนี่ยก็ต้อง มีผลกระทบนะคะ หรือว่าไม่สามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้นะลูกนะ นอกจากนี้นะคะเขาบอกว่าบริเวณที่มีลักษณะภูมิประเทศที่สวยงาม เช่น ชายฝั่งทะเลนะคะ ที่มีเกาะมีน้ำตก มีภูเขาสูงเนี่ย ก็จะเหมาะแก่การพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว จึงทำให้คนนะคะมาท่องเที่ยวมากนะคะ ชาวบ้านก็จะประกอบอาชีพเกี่ยวกับการท่องเที่ยวทำให้มีรายได้ด้วยใช่ไหมลูก เช่นการเปิดที่พักนะคะ ให้บริการที่พักแก่นักท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นร้านอาหารนะคะ การคมนาคมขนส่งทางน้ำนะคะ หรือว่าการขายของที่ระลึก ซึ่งทุกอย่างเหล่านี้นะคะล้วนเป็นประโยชน์นะลูกนะที่ทำให้มนุษย์เรานะคะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะ นี่ก็คือความสำคัญนะคะลูกในหัวข้อที่สามนะคะที่เราเรียนกันมาเมื่อกี้นะคะ นั่นก็คือสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์นั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะคุณแนทก็ต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่นะลูกนะใน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เรานะคะได้เรียนรู้ในหัวข้อที่สามกันไปแล้วนะคะ นั่นก็คือในเรื่อง อ่าสิ่งแวดล้อมนะคะที่มีผลต่อความเป็นอยู่ของมนุษย์ คุณแนทก็หวังว่าเด็กๆนะคะ จะได้ทบทวนความรู้อีกรอบหนึ่งนะลูกนะจากการ เรียนจากคลิปวิดีโอออนไลน์นะคะ เมื่อครั้งที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาพบกันในชั้นเรียนนะคะใน โอกาสนะคะที่สถานการณ์ของเรานะคะกลับมาเป็นปกติ เด็กๆอย่าลืมอ่านหนังสือเพื่อทบทวนความรู้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่กับคุณแนทในรายวิชาสังคมศึกษาในคาบต่อไป สวัสดีค่ะ